สวัสดีงามๆอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆ วันนี้มีของ มีของมา <laughs> มาอวดนะคะ อันนี้ ขนมหม้อแกงจ้ะ ขนมหม้อแกง ฉันซื้อพี่เอ่อพี่ พี่บุตรมานะคะ อันนี้เอ่อแกขายอยู่ในแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ซื้อมา ซื้อมาเอ่อขนมมาสี่กล่อง ฉันก็เอามาแช่ตู้เย็นไว้แช่ช่องแข็งไว้เนาะค่ะ แล้วก็เอาออกมาใส่เวฟนะคะ นี่จ้ะ เพราะว่าพี่ตอนนี้พี่เขาคิดว่าพี่เขาเอ่อไปเมืองไทยจ้ะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ มีมีหัวมีหอมทอดด้วยจ้ะ มีหอมทอด นี่ ใส่ อือหือหอม น้ำลายแตกอีกแล้วจ้า หอมหอมหอม นี่ อือหือขนมไทยอยู่ที่ไหนก็ได้กินนะคะ <laughs> ขนมไทยอยู่ที่ไหนก็ได้กินค่ะ นี่จ้ะหอมมาก หอมมากจ้า จะชิม ว่ายังอร่อยเหมือนวันแรกที่ซื้อมาไหมอืมอร่อยเหมือนเดิมค่ะ อร่อยเหมือนเดิมไม่หวานมาก กินก็หอมทอดเนาะค่ะ นี่ช่ำๆอืมอร่อย อันนี้เขาขายกล่องละห้าออยนะคะ กล่องละห้าออย บางทีเขาก็ขายหกออยแล้วค่ะ แต่พี่เขายังขายในราคาเดิมห้าออย สมัยแต่ก่อนสามกล่องสิบยังว่าเลยเนาะค่ะ ก็เข้าใจอยู่จ้ะ เดี๋ยวตอนนี้อะไรก็แพงนะคะอืมอร่อย หอม หอมมาก หอมแบบ <coughs> หอมทอด หอมหอมทอด จ้าอุ้ย <laughs> หัวจะได้กิน โอเคนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ